สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เนี่ย กล้วยนะคะ กล้วยที่ หักลงมานะคะ ที่ไม่สุกเนาะ ยังไม่แก่ ทีนี้แม่วายก็เลย เอาไปตากนะคะ เอาไปตากให้แห้งก่อน มันไม่ต้องแห้งมากค่ะ พอหมาดๆเนาะ ทีนี้ไม่หวานเลยค่ะ เนี่ย วันนี้แม่วายก็ใส่ถุงก่อนแป๊บนึงนะคะ เพราะว่า ไวๆนำไปไปเชื่อมน้ำตาลเนาะ เชื่อมน้ำตาลแล้วไวก็เอาไปตากอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ย ก็จะได้ความเหนียวของของน้ำตาลอยู่ ทีนี้วายจะจะแยกออกมาก่อนแล้ววายจะเอาเก็บใส่กระปุกนะคะ เอาใส่ตู้เย็นนะคะ อ่าก็จะมีอ่า ผึ้งนะคะผึ้งน้อยๆมาตอมเนาะ แล้วมีมดน้ำตาลมาไต่ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ไม่อันตรายเนาะ นี่วายก็จะเก็บเก็บใส่กระปุกเนาะ แล้วก็จะ แยกใส่จานก่อนนะคะ เนี่ยเล็กๆน้อยๆนะคะ คือไม่หวานนะคะ ทีนี้เรามาเชื่อม มาเชื่อมแบบน้ำตาลนิดหน่อยเนาะ ปกติก็จะมีน้ำผึ้งก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ แต่วายไม่ได้ใส่เนาะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยเพราะให้มีรสหวานนิดๆนะคะ เพราะว่า อ่ะ จะได้กินง่ายๆเนาะ อร่อยอร่อยเนาะ เพราะเราต้องแช่ เพราะเราต้องแช่ตู้เย็นเนาะ ทำให้จืด รสจืด ถ้าเราไม่ทำเหยาะเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปเชื่อมธรรมดาค่ะ เชื่อมแบบแบบไม่มากค่ะ ถ้ามากก็จะเป็นเกล็ดนะคะ อันนี้ไวๆไม่ได้ใส่เยอะ ใส่เพราะให้มีกลิ่น มี มีกลิ่น มีรสชาติว่า อ่าเขามีความหวานเนาะ กล้วยอ่อนนะคะ กล้วยไม่สุกเนาะ กล้วยไม่สุกนะคะ เราก็จะมาทำแบบนี้นะคะ เนี่ย ก็จะได้กล้วยแห้ง ไอ้กล้วยเชื่อมแห้ง <laughs> ที่นำไปตากเนาะ คือไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ ก็ สามารถที่จะเก็บไปกินได้เนาะ ตอนเวลาไม่มีไม่มีอะไรจะกิน เนี่ย นี่นะคะ ก็เสียดายเนาะ ทั้งเครือเลยเนาะ เครือหนึ่งมีอยู่หกเจ็ดหวีก็ได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาหวีเล็ก นี่นะคะ แล้วก็สวมถุงมือหน่อย แล้วก็มาเขี่ยเกลี่ยออก ไม่ให้ติดกันนะคะ ถ้าติดกันเนี่ยน้ำตาลจะหวานเกินไปนะคะ เราไม่ควรจะใส่น้ำตาลเยอะ เพราะถ้าใส่น้ำตาลเยอะมันจะเป็นเกล็ดเนาะ เวลาที่แห้ง อันนี้ก็ก็เอาไปให้ สะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำ น้ำตาลนะคะ หยดน้ำตาลลงเนาะ มันจะได้ไม่หวานมากนะ นี่นะคะ ก็เป็นการถนอมอาหารอีกวิธีนึงนะคะ กล้วยหวานหรือไม่หวานก็มีประโยชน์นะคะ ยิ่งเป็นกล้วยน้ำว้าเนี่ย นี่นะคะ ที่ดำๆก็คือเราเอาไปตากตากแห้งนะคะ ตากแดดเนาะ เนี่ยมันก็จะมีฝุ่นมานิดนึงเนาะ ไม่เป็นไรแล้วก็เด็ดเก็บออกเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กล้วย นะคะ เราไม่มีน้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆ เราไม่มีน้ำผึ้งเราก็ใช้ น้ำตาล นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เกลือเหยาะนิดหน่อยเนาะ นี่นะคะ ก็จะได้แล้วนะ ส่วนที่ดำๆตัวนี้อาจจะสุกหน่อยนะคะ แต่ไม่หวานนะคะ แต่ไม่หวาน นี่เราก็จะได้แล้ว นี่ กล้วยหกเจ็ดหวี ได้ประมาณจานหนึ่งนะคะ เมื่อเขา ยุบตัวลงเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าบ้านไหนมีต้นกล้วยสูงๆแล้วเกิดอ่าล้มกระทันหันนะคะ ทำแล้วไม่หวานไม่ต้องทิ้งนะคะ ปล่อยให้เขาสุกไปเอง แล้วเราค่อยมาปรับเปลี่ยนการทำนะคะ แล้วก็จะได้อาหาร หรือว่าจะได้เป็นขนมหวานอีกชนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชม เล็กๆน้อยๆจาก yy.สไตล์บ้านๆนะคะ ขอบคุณค่ะ